ผัวเมียดวงเฮงหวังซื้อบ้านเลขที่แต่ไม่มีกลับถูกรางวัลที่หนึ่งรับหกล้านบาท มาเป็นส่วนหนึ่งกับเราได้ที่สมพร Channel YouTube ก่อนจะไปรับชมคลิป กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดรูปกระดิ่งให้เราด้วยครับ เมื่อวันที่ สิบเจ็ด มกราคม หกสี่ ที่จังหวัดแพร่หลังประกาศผลสลากของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล แล้วปรากฏพบนายธีรพงษ์และนางบุญเจือใจโฮง พ่อบ้านและแม่บ้านเมืองแพร่ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งหมายเลข สามแปดสี่สามเก้าห้า ชุดที่ ยี่สิบเก้า จำนวนหนึ่งใบกลายเป็นเศรษฐีรับโชค หก ล้านบาทต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทั้งคู่อยู่หมู่ห้า ตำบลร่องพอก อำเภอเมืองแพร่ จังหวัดแพร่ โดยก่อนหน้านั้นได้ไปเดินที่ตลาดร่องพองและได้ซื้อหวยจากแม่ค้าเร่ในตลาดโดยตั้งใจซื้อบ้านเลขที่ ห้าเก้า แต่ไม่มีจึงตัดสินใจซื้อเลขท้าย เก้าห้า ถูกรางวัลที่หนึ่งรับ หก ล้านบาท สวัสดีครับ